สวัสดีค่ะ สาวใต้สะใภ้ฝรั่งวันนี้พี่ก็มีเมนูแกงส้ม พี่ให้ไปดูวัตถุดิบที่พี่จะแกง ก็มีหัวโคราบี แล้วก็มีกุ้ง แล้วก็มีไข่ชะอม แล้วก็มีเครื่องแกง เครื่องแกงนี่ มันก็มีพริก แล้วก็มีกะปิช้อนหนึ่ง ผงขมิ้นช้อนชาครึ่ง แล้วก็มีกระเทียมสามกลีบใหญ่ๆ แล้วก็มี น้ำมะขามเปียก มะนาว เดี๋ยวพี่จะให้ดูว่าหัวโคราบีที่พี่ตอนพี่หั่นน่ะหั่นแบบไหน หัวโคราบีพี่ก็จะหั่นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะปั่นเครื่องแกงเนี่ย เครื่องปั่นเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ เครื่องปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ น้ำเดือดพี่ก็ใส่พริกแกงนะคะ ใส่พริกแกงเสร็จพี่ก็จะใส่ น้ำมะขามไปก่อนนิดนึง เพราะว่าจะทำให้โคโรบิพี่มันไม่เละ แล้วก็จะอร่อยด้วย มันจะกรอบ เดี๋ยวพี่ก็จะใส่น้ำมะขามไปนิดนึง ใส่น้ำมะขามไปแล้วพี่ก็ใส่โคโรบิลงไปนะคะ เพราะว่าจะทำให้โคโรบิพี่นะมันไม่เละ มันเหมือนมะละกอน่ะ เวลากินจะอร่อย มันจะไม่ไม่นิ่มจนเกินไป เดี๋ยวพี่ก็จะใส่ไข่ลงไป นี่ แล้วกุ้งพี่จะไว้ใส่หลังนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน จ้า ตอนนี้ก็รอปรุงนะคะ พี่ก็มีเครื่องปรุงเนี่ย พี่ก็มี เอ่อ ผงชูรสช้อนหนึ่ง แล้วก็มีน้ำปลา แล้วก็มีเกลือ ใครชอบรสไหนก็คือใส่รสนั้นลงไปเลย อันนี้น่ะ เอาที่เราชอบนั่นแหละ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้พี่ก็ ใส่มะนาวสองลูก แล้วก็มีน้ำมะขามเปียกนี่ประมาณเจ็ดช้อน เจ็ดช้อนโต๊ะน่ะ น้ำมะขามเปียก อันนี้พี่ก็ชิมแล้วโห เลิศอร่อยค่ะ จ้า แกงส้มไข่ชะอม หัวโคราบีกุ้งของพี่ก็เสร็จเรียบร้อย อันนี้พี่บอกให้เลยว่าเลิศ ลองแกงกันดู ค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์นะคะ และพี่ก็ขอขอบคุณมากๆคนที่ว่าดูวิดีโอของพี่ ขอบคุณค่ะ